คุณกำลังชม Runner Musician นักดนตรีติดวิ่ง
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Oh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Oh, hell no, I won't play the monster, no matter what you tell yourself. I should have known that we could, we could never be friends. I hear you just thought we could, but we could never.
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับสำหรับรองเท้าที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือรองเท้ารุ่น Adidas adizero Pro นะครับ ที่อยู่ในมือของผมนะครับเป็นสี โอ จี เลยนะครับหรือที่เพื่อนๆชาวนักวิ่งเรียกมันว่าสีปลาคาร์ฟนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกเลยของยี่ห้อ Adidas นะครับที่มีแผ่นคาร์บอนนะครับอยู่ในรองเท้านะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิวเท้าคู่นี้นะครับจากที่ผมได้ไป test มานะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจเล็งรองเท้ารุ่นนี้อยู่นะครับประกอบการตัดสินใจนะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทีละข้อเลยนะครับครับสำหรับส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นส่วนของ upper นะครับเพื่อนๆครับก็มาด้วยผ้าที่เป็นผ้าตะข่าย Celermesh นะครับคุณสมบัติก็จะบางแล้วก็มีความเบานะครับทำให้การระบายอากาศนั้นค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนั้นนะครับก็จะมองเห็นว่ามันสามารถ มองทะลุจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นได้นะครับการวางผ้านั้นก็คือเป็นลักษณะคล้ายกับสองชั้นนะครับมีชั้นแรกเป็นตาข่ายกว้างๆนะครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็เป็นตาข่ายที่แบบเล็กๆทีๆทับอยู่นะครับนั่นคือส่วนของ upper นะครับผมส่วนที่สองนะครับส่วนของโฟมนะครับสำหรับโฟมครับของรองเท้ารุ่นนี้นะครับโฟมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโฟมที่มีชื่อว่า Lightstrike นะครับอันนี้นะครับ ก็เป็นโฟมแบบใหม่นะครับของ Adidas นะครับซึ่งใช้ไปในรุ่น เอส แอล ยี่สิบ นะครับถ้าใครจำได้หรือว่าใครเคยดูรีวิวคลิปก่อนของผมนะครับก็จะเจอโฟมรุ่นนี้นะครับ แล้วก็โฟม Lightstrike นะครับก็มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีนะครับก็ตอบสนองค่อนข้างดีมี Boost ผสมเข้ามาให้ด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพลิกดูด้านหลังก็จะเห็น Boost ตรงส้นเท้าแล้วก็พลิกมาก็จะเจอยาวมาถึงนี่เลยนะครับตรง outsole ก็จะเป็นยาง Continental เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงบริเวณฝ่าเท้ายาวไปจนถึงส้นเท้าก็จะมียางที่แบบเป็นจุด จุดๆตรงนี้ฮะตรงนี้ก็ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับก็เข้าโค้งหรือว่าวิ่งลุยน้ำอะไรเงี้ยก็โอเคครับไม่มีสะบัดเลยนะครับดีเยี่ยมครับไฮไลท์สำคัญของรองเท้าคู่นี้ครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นรองเท้าตัวแรกเลยนะครับของแบรนด์ Adidas นะครับที่บรรจุแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปด้วยนะครับโดยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ในรองเท้ารุ่นนี้นั้นจะพิสดารนิดนึงนะฮะจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นที่แทรกไว้ตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะวางไว้อยู่ชั้นบนสุดนะครับ ที่ติดกับแผ่นรองรองเท้าเลยนะครับคือบนสุดเลยนะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนแบรนด์อื่นนะครับก็แปลกๆดีครับความรู้สึกครับไปลองหลังจากผมไป test รองเท้าคู่นี้มานะครับส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าทางเลือกนะครับถ้าพูดถึงความดีดเด้งนะครับคนที่คาดหวังความดีดเด้งของมัน ต้องบอกเลยว่าน้อยนะครับไม่ค่อยดีดครับถ้าจะเทียบกับตัว next percent น้อยเอ่อรองเท้าคู่นี้จะออกแนวแน่นนุ่มเบานะครับจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าถ้าเพื่อนๆคาดหวังว่ามันจะมีความดีดเด้งผมว่าคู่นี้คงไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีรองเท้าเยอะชอบเก็บรองเท้าตัวที่เป็น โอ จี ตัวแบบที่เป็นตัวหายากตัวนี้ก็น่าเก็บอีกตัวหนึ่งครับเพื่อนๆครับส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับว่ารองเท้าคู่นี้นั้นไม่เหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะครับบอกไว้เลยนะฮะเพราะว่ารองเท้าคู่นี้นั้นตรงพื้นครับบริเวณฝ่าเท้าครับแคบมากครับอันนี้บอกเลยว่าแคบมากถ้าคนที่เท้าแบนนี่จะไม่สบายเลยนะครับตอนวิ่งนี่จะรู้สึกได้เลยว่ามัน มันไม่สบายนะครับอาจจะทำให้ ทำเวลาได้ไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ชอบสายนุ่มเบาแล้วก็แน่นนะครับก็คู่นี้ครับ firm ครับไม่มียวบนะครับสีนี้ก็เป็นสี โอ จี ด้วยนะครับหายากมากนะครับสีนี้ครับสีนี้ไม่ได้เข้าไทยนะต้องสั่งมาจากเมืองนอกนะก็ถือเป็นรองเท้าทางเลือกก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีรองเท้าหลายๆคู่แต่ว่าถ้ามีคู่เดียวกะว่าจะเอาลุยเลยเนี่ยทั้งซ้อมทั้งแข่งเนี่ยผมมองว่าคู่นี้คู่เดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับเอาละครับสำหรับการเลือกไซส์นะครับคู่นี้ครับอย่างที่บอกว่าหน้าเท้ามันค่อนข้างที่จะแคบนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆให้เพิ่มครึ่งไซส์นะครับจาก ไซส์ปกติที่เพื่อนๆใส่กันอยู่นะครับเพิ่มไซส์สักประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับเอาละครับสำหรับ ท้ายนี้ครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับไม่ว่ารองเท้าจะดีขนาดไหนนะครับถ้าพวกเราขาดการฝึกซ้อมที่ดีนะครับการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับรองเท้าดีขนาดไหนก็ไม่ได้ช่วยเราวิ่งดีได้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องซ้อมกันด้วยครับช่วงนี้โควิดก็เริ่มที่จะซาแล้วงานวิ่งก็เริ่มกลับมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆก็กลับไปซ้อมกันได้แล้วนะครับมีฝนช่วงนี้ก็ซ้อมสนุกกันเลยนะครับเอาไว้พบกันที่งานวิ่งที่ไหนสักแห่งก็อย่าลืมทักทายกันนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจ Runner Musician นักดนตรีติดวิ่งเอาไว้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้มีความสุขในการวิ่งครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ